สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม นะคะ รหัสด้านบนซ้ายมือเรียบร้อยแล้วค่ะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือนะคะ งานตัวนี้เป็นงานผ้าฝ้ายค่ะ คุณแม่ค่ะ ซึ่งบอกว่าแบบน่ารักมากและลายปักสวยมากนะคะ ตัวนี้อ่ะก่อนที่จะไปดูสี รุ่นนี้มันมีแค่สองสีนะ แต่สวยทั้งสองสีเลยนะคะ มาดูแบบกันก่อน แบบจะเป็นคอกลมค่ะ มาพร้อมกับแขนกระบอกนะคะ ซึ่งงานตัวนี้เนี่ยเป็นเสื้อทรงแบบตัวเสื้อเขาจะแบบเป็น เอ น้อยๆนะคะ และก็เป็นเสื้อตัวสั้นยังคงอิงคล้ายๆกับอิงกระแสตรุษจีนอยู่นะคะ เสื้อคล้ายเสื้อจีนเลยค่ะ ก็คือจะเป็นคอกลมแบบนี้แล้วก็ผ่าติดกระดุมหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นผ่ากระดุมหน้าทั้งหมดเลยถอดใช้งานได้จริง กระดุมจะเป็นกระดุมปั๊มนะคะ แบบนี้ก็คือใช้ผ้าตัวผ้าตัวเสื้อนั่นแหละมาค่ะผ้าตัวเดียวกับตัวเสื้อมาทำเป็นกระดุมปั๊มให้แบบนี้นะคะ แล้วก็งานค่ะตัวเนี้ยมันจะคล้ายกับว่าเป็นแขนกระบอกใหญ่นิดนึงนะคะ ความยาวแขนเนี่ยเลยสามส่วนมาแต่ไม่ถึงสี่ส่วนต้องบอกว่าประมาณครึ่งท่อนแขนด้านล่างนะคะอ่ะลองเทียบดูนะคะ ประมาณครึ่งท่อนแขนด้านล่างแบบนี้ แล้วก็งานตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นงานเสื้อตัวสั้นนะคะ จะเป็นงานเสื้อตัวสั้น ความยาวเสื้อวัดช่วงนี้ถึงช่วงนี้ได้ ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ หรือประมาณคุมสะโพกบนนะคะ ด้านข้างจะผ่าให้นะคะ แบบนี้นะคะ ทรงเขาจะเป็นทรงแบบเนี้ยทรงน่ารัก คล้ายๆทรงเสื้อจีนนิดๆเนาะ แต่ลายก็ไม่ได้จีนจ๋า และแบบก็แบบว่าใส่ได้ในชีวิตประจำวันเรานะคะ แล้วก็คือใส่ได้เรื่อยๆปกติเลย น่ารักมากนะคะ มันจะเป็นเสื้อตัวสั้นเนาะ สั้นประมาณไหน สั้นประมาณเสื้อลูกไม้ละค่ะ ก็คือไม่ได้เสื้อยาวเนาะ คือสั้นกว่าปกติแค่ประมาณนิ้วเดียวเองนะคะ นี่อ่ะลองเทียบดูกับตัวน้ำส้มนะคะ อกเสื้อย้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะ เป็น free size สี่สิบสอง นิ้วนะคะ ความยาวเสื้อ ยี่สิบสอง นิ้วค่ะ งานเป็นงานผ้าฝ้ายใส่สบายไม่ได้หนาเกิน ไม่หนาเกินตัวนี้น้ำหนักกำลังดีนะคะ ข้อดีของเขานะคะ คือแบบว่าผ้า firm อยู่ทรงกำลังดีแล้วมันแบบรื่นๆผิวใส่สบายผิวไม่ร้อนนะ ตัวนี้จะเป็นงานผ้าฝ้ายนะคะ ลายปักตัวนี้คือสวยมาก มันเด่นน่ะ มันสวยเด่นมากแล้วมันดูเก๋ไก๋แปลกตานะคะ ไม่รู้เรียกดอกอะไรไม่น่าใช่ทานตะวันเนาะ คล้ายๆแต่ทานตะวันที่ไหนจะสีชมพู คุณแม่อะลองใครอยากได้เป็นดอกอะไรใส่เอาเองเลยว่ามันคือดอกอะไรนะคะ ลายมันเก๋จริงๆนะคะ ลองดูได้เลยแล้วคือสีสวยมาก ตัวนี้เป็นสีเออเป็นสีใหม่ของปีนี้เป็นเหลืองกล้วยนะคะ น้องเป็นเหลืองกล้วยใส่แล้วดูผิวสว่างมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อีกสีหนึ่งนะคะ อีกสีหนึ่งจะเป็นสีฟ้าครามนะคะ รุ่นนี้มีสองสีเท่านั้น เหลืองกล้วยหรือฟ้าคราม อยากสดใสแนะนำสั่งเหลืองกล้วยเลยค่ะ นี่ใส่แล้วผิวสว่าง แต่ถ้าอยากดูเป็นนางเอกดูแบบสบายตาเนาะะสั่งสีฟ้าครามบอกแล้วว่าสวยทั้งสองสีเดี๋ยวใส่ให้เทียบดูนะคะ ราคารุ่นนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะคุณแม่คะ ได้เสื้อที่แบบน่ารักแล้วก็ลายเก๋ไก๋ดูแปลกตาแบบนี้ แปลกไม่ใช่ไม่แปลกแล้วไม่ดีนะ แปลกแล้วสวยแบบนี้ค่ะ ดูลายอ่ะคุณแม่ดูลายปักนะคะ ดูคุณภาพการปักแล้วก็ลายปักของเรานะคะ อันนี้ลายปักสีลายอะไรคือเหมือนกันนะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ ลายปักน้องเก๋ไก๋มากแล้วก็สวยมากค่ะ ใส่แล้วดูนี่สว่างมากนะคะ อันนี้เหลืองกล้วยนะ อันนี้ฟ้าครามค่ะ ไซส์ สี่สิบสอง นิ้วนะคะ มีสองสีเท่านั้น อันนี้ด้านหน้าค่ะ อันนี้ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนอีกสีหนึ่งให้ดูเนาะ ตัวนี้เป็นรหัส สี่ร้อยยี่สิบสาม นะคะ ตัวนี้สีฟ้าครามค่ะ สวยทั้งสองสีเลยนะคะ อยากสดใสนะคะ ใส่แล้วผิวสว่างไปเหลืองกล้วย แต่สีนี้ใส่แล้วสบายตาค่ะ ใส่แบบว่าเรียบๆนะคะ ใครชอบโทนสุภาพเรียบร้อยแนะนำสีฟ้าครามเลยค่ะ ลายปักใดๆสีคือเหมือนกันนะคะ ลายปักน้องสวยมาก แล้วก็คือลายปักมันดูเก๋ไก๋ด้วยแบบนี้นะคะ แบบอาจจะดูแบบเรียบๆเนาะ คอกลมแขนกระบอกผ่าหน้าดูไม่มีอะไร แต่ใส่แล้วดูดีมากๆค่ะ ตัวนี้ราคาแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ คุณแม่ได้เสื้อคุณภาพขนาดนี้นะคะ แบบเก๋ไก๋ลายปักสวยแบบนี้ค่ะ มีสองสีนะนะคะ รุ่นนี้เป็น free size ค่ะ อกเสื้อ สี่สิบสอง นิ้ว ความยาวเสื้อ ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ สวยนะ แบบนี้น้ำส้มก็ชอบลายเขานะคะะถ้าใครถูกใจไซส์ใส่ได้แบบโอเค สั่งเลยสองสีไปเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ รหัส สี่ร้อยยี่สิบสาม ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ